ส่วนที่เรามาวันนี้ก็คือเรื่องของการ
ก็ยินดีนะครับออกมาเลยนะฮะออกมาแป๊บเดียวเดี๋ยวพอยื่นหนังสือเสร็จเราก็จะได้ตี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร จากที่การเสนอแก้ไข รัฐธรรมนูญต่อรัฐสภาของ รัฐบาลต้องสะดุดหยุดลง ด้วย
ก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้การจังหวัดราชบุรีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ตัวเองและก็ขอกราบเป็นอย่างยิ่ง
ที่แสดงออกในวันนี้โดยผ่าน ที่ท่านประยงพิมพ์เพาะได้อ่านแถลงการเมื่อสักครู่นี้ทางจังหวัดได้รับทราบแล้วก็จะนำไปนำเรียนให้กับทางหน่วยเหนือและก็ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อไปตามเจตนารมณ์ที่ท่านแสดง
ไม่ได้แล้วเราจะไป แก้ที่ไหนล่ะนะฮะ
มาเพื่อจะเจตจำนงคือ ยื่นหนังสือให้กับท่านผู้ว่าการจังหวัดราชบุรีค่ะ
ก็ยินดีนะครับออกมาเลยนะฮะออกมาแป๊บเดียวเดี๋ยวพอยื่นหนังสือเสร็จเราก็จะได้ ท่านนายก รัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร จากที่การเสนอแก้ไข รัฐธรรมนูญต่อรัฐสภาของ รัฐบาลต้องสะดุดหยุดลง ด้วย สาเหตุ ทางการเมืองบางประการตามที่ได้ทราบกันทั่วประเทศ ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่สามารถจะเดินต่อไปได้ตามเป้าหมาย เพื่อเป็นความ เพื่อเป็น ความประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ชาวราชบุรีทุกอำเภอเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน ซึ่งมีที่มาจาก การทำรัฐประหารในวันที่ สิบเก้า กันยายน พอศสองพันห้าร้อย